เมนูสุดท้ายนะครับเรามาหวานๆกันดีกว่าครับผมจะทำเค้กครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องชอบเค้กช็อกโกแลตหลายๆคนก็ต้องชอบเค้กกล้วยหอมตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเราจะทำเค้กช็อกโกแลตกล้วยหอมครับ สำหรับรสชาติของช็อกโกแลตในเค้กสูตรนี้นะครับพลใช้ผงโกโก้นะครับซึ่งเราใช้ชนิดสีเข้มเพื่อที่จะทำให้ตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ยมีสีที่เข้มสวยแล้วก็รสชาติเข้มข้นด้วยนะครับผงโกโก้ตัวนี้จะต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะครับไม่ว่าคุณจะทำบราวนี่คุณจะทำเค้กช็อกโกแลตหรือขนมหวานต่างๆที่มีรสชาติของช็อกโกแลตก็ใช้ได้หมดเลยครับอันนี้พลตวงออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวเราก็จะนำมาร่อนครับผมก่อนอื่นนะครับเราเปิดเตาอบนะฮะตอนนี้ผมเปิดไว้แล้วที่180 องศาเซลเซียสแล้วก็เตรียมถาดอบครับจะใช้เป็นวงกลมก็ได้นะฮะถ้าเผื่อใช้เป็นวงกลมก็ใช้พิมพ์ประมาณสัก3 ปอนด์นะครับถ้าเผื่อใช้เป็นสี่เหลี่ยมก็ประมาณ9 คูณ 12 นิ้วทาด้วยเนยแล้วก็รองด้วยกระดาษไขแบบนี้นะครับเราเริ่มต้นจากของแห้งก่อนนะครับซึ่งเราก็จะมีแป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะครับช้อนชาครึ่งครับ ผงฟูอีกช้อนชาครึ่ง แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา เอาส่วนประกอบของแห้งทุกอย่างเนี่ยครับมารวมกันแต่เราจะต้องร่อนด้วย แป้งเสร็จก็ตามด้วยผงโกโก้ครับที่เราได้ตวงไว้นะฮะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เราใช้2อย่างนะครับทั้งทรายขาวทั้งทรายแดงครับคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเอาละแล้วก็พักไว้หลังจากนั้นนะฮะเรามีกล้วยครับกล้วยหอมนะครับ บดครับผม ใส่กลิ่นวานิลาครับ ไข่2ฟองครับผม ที่เหลือนะครับก็จะมีนมมีน้ำเปล่า แล้วก็มีน้ำมันครับเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ ของเหลวใส่ลงไปในของแห้งครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถาดอบเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันใส่ถาดนะครับแล้วก็นำเข้าอบทันทีครับ180 องศาเราใช้เวลา 35 นาทีครับ นอกจากตัวเค้กช็อกโกแลตกล้วยหอมของเราแล้วนะครับวันนี้ผมจะทำช็อกโกแลตกานาชเนี่ย ปาดหน้าด้านบนอร่อยๆนะครับให้รับประทานคู่กันด้วยครับซึ่งตอนนี้เค้กของเราสุกดีแล้วครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปทำหน้าช็อกโกแลตนะครับเราจะต้องนำเค้กออกมาพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นครับให้เขาเย็นดีครับ ผมพัก เค้กช็อกโกแลตของเราในตู้เย็นนะครับจนเย็นสนิทดีนะฮะสังเกตได้จากสีเนี่ยก็รู้เลยครับว่าเป็น เค้กเนื้อที่ค่อนข้างจะชุ่มมากนะครับเดี๋ยวเราจะคว่ำออกมานะฮะ จริงๆแล้วนะฮะเราสามารถตัดเป็นชิ้นสวยงามแล้วก็รับประทานได้ทันทีแต่เพื่อเพิ่มความพิเศษนะครับผมจะใช้ช็อกโกแลต compound นะฮะ สับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็นำมาละลายเพื่อจะทำช็อกโกแลตกานาชนะครับเราสามารถละลายในไมโครเวฟได้ครับผม ส่วนครีมนะครับเรานำมาตั้งไฟครับ แล้วก็เนยนะครับ ครีมของเรานะฮะ เริ่มเดือดแล้วครับ คนให้ละลายดีครับ ยกออกจากความร้อน ระหว่างที่เราเข้าไมโครเวฟนะครับเราก็ควรจะนำออกมาคนเป็นระยะครับ ใส่ครีมลงไปครับผม ครีมกับเนยที่เราละลายไว้นะครับหลังจากที่ผสมเข้ากันดีนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับตัวซอสเนี่ยเขายังค่อนข้างจะเหลวนิดหนึ่งนะครับเราจะคนให้ ซอสกานาชของเราเนี่ยเย็นตัวลงเล็กน้อยก่อนที่จะนำขึ้นไปปาดบนตัวเค้กครับถ้าเราราดกานาชตอนที่ยังร้อนอยู่เนี่ยเราจะได้ชั้นของเขาค่อนข้างบางดังนั้นเนี่ยครับถ้าเราคอยให้เขาเย็นตัวลงเราจะได้ชั้นที่หนาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับกานาชของเราก็จะเกาะตัวได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ผมราดลงไปแล้วมันเกาะกับเค้กได้เลยเพราะว่าตัวเค้กของเราเราก็พักในตู้เย็นแช่ให้เย็นก่อนนะครับ เราสามารถใช้ช็อกโกแลต compound นะครับซึ่งเป็น white chocolate มาตกแต่งได้ครับซึ่งตัวนี้ ผมนำ white chocolate compound มาพักที่อุณหภูมิห้องให้มีลักษณะเนื้อที่นุ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ที่ขูดผักเนี่ยครับสไลด์เขาออกมาเป็นแว่นๆแบบนี้นำกลับไปพักในตู้เย็นเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เขาบอบบางเวลาที่เราจับนะครับจะได้ไม่แตกนำมาตกแต่งด้านบนแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรับรองว่ามีรสชาติที่ถูกใจแน่นอนเพราะว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตที่มากับผลไม้ที่ทุกคนชอบแล้วก็หลงรักครับและนี่ก็คือเค้กช็อกโกแลตกล้วยหอมครับ แฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายนิดเดียวทุกเทปรายการของเราจะส่งถึงคุณอย่างแน่นอนกดปุ่มข้างๆนี้เลยครับ